เปิดคลิปอะ แต่เจ้าคลิปตี้หนูหั้นปี้ส่งไปเอาออกอ่ะ
บ่
บ่ส่ง บ่ลงได้นะ
ลง
พอดีเนาะ เดี๋ยวคลิปสั้นสักหน่อยก็ได้ แต่วันนี้มาทำงาน
งาน
นี่ครับ วันนี้ผมครับ ได้พรานน้อยมาเป๋นช่างครับละ วันนี้มาฮับจ็อบ เทนี่ ปรับพื้นตี้เท รอบบ้านเปิ้น แล้วก็แป๋งแผ่นวาง แผ่นวางเหรอ แผ่นวางประปา งานจ็อบแถวบ้านนี่แหละ ได้สามแก๊สแล้วครับ สามแก๊สแล้วครับ อันนี้ทำตั้งแต่ตะวาละ มาปรับตี้ เออ อีกกระหมอรอ ผมนั่งลงต่ำหน่อย มาปรับตี้เท ให้พอเฮ้ย งานตะวา เทปูนไว้ละหนึ่งลูก พักยก กิ๋นขนม เอ้า ไฟดับว่ะ เอาไว้ พอผลงานตะวาให้ เมื่อวานนี่มันเป๋นต้นไม้วันนี้ เห็นเนาะ นี่เขาย้ายหมดแล้วเนาะ มีต้นกีวีด้วยฮะเนี่ยเนาะ เนี่ย ตะวานี่มันจะขวางอยู่นี่ อันนี้ตะวานผมกับช่างน้อยทำนี่ อันนี้ช่างผีบ้าตรงไหนมายะ แล้วก็ครับ เทแผ่นนี้ ผลงานตะวาหน่อย เทแผ่นเปิ้นจะสร้าง เปิ้นจะงานมีตะยะ เปิ้นจะแป๋งประปาแล้วก็นี่ต่อเติมออกมา แต่วันนี้ฝั่งนี้ช่างเล็กเปิ้นจะแต้มก่อน ผมขอไปยะฝั่งพุ้น เอ๊ะ อย่างแรกก่อน ไป เดี๋ยวติดตามมัน เป๋นก๋ำลังใจ๋หื้อตวยนะ
นี่แต่ว่าปี้น้อยเขาเนี่ยเลย
นี่ถุง อันถุง ประมาณสี่ถุง
วันนี้โอน้อยก็มาทำงานเจ้า มาทำตั้งแต่เมื่อวานแล้ว บ่ได้มาถ่าย
รับจ็อบเปิ้น เปิ้นจะหื้อเม็ดกี่บาทยังบ่ฮู้เลยนี่ บอกว่าหื้อลงเบอร์โทรใต้คลิป งานได้อีกอะ ถ้าเป๋นคลิปทำงานน่ะ ติดต่องานได้
โอน้อยรับทำทุกอย่างเนาะ
ทำหมดแหละ ราคาตกลงกั๋นได้ แล้วกันเอง ลงท้ายคลิปไว้จานแหละ ถ้าคลิปทำงาน แล้วก็บุหรี่ก็ไม่ นี่ผมบัตรนี่นะ เอาลงกำเนิด เอาสโลปลงไปเลย นี่เดี๋ยวผมใช้ไปหน่อยไหมครับ นี่ไง ครูพอตะพูดนักตรงเนี้ย ที่เขาต่อเขาก็ถึงเขา ฝุ่นแล้วฝุ่น แม่หัวใจหมด มันก็น่าจะอยู่พันๆ ปลายนี่แหละ นี่ก็ถ้าเราเยอะอย่างไร พันๆ ปลายอะ สุดตาสิล้อ โอ้โห ไฟฟ้าใช้รถก่อน ถามรถ
มาสักอะ
เพราะว่าเลย เตาที่ก็นะ ปกตินะ
ฮะ
เตาที่นี่ <coughs> ท่าอยู่ ไปเตาขายอะ ไปพิมพ์วิถีชีวิตโอ๋น้อยมันขึ้นเลยอะ น้อยติดตาม วันติดตาม 83 ห้อย ตอนกลางวัน นี่จะต้องสำคัญกับกู กลางวันก็จะทำงานเนี่ย ฮับจ็อบไปเรื่อยๆ เหมาปูนหน่อยเพชรหน่อย เล็กๆ น้อยๆ แล้วก็กลางคืนจะไปล่าสัตว์กับหนู ฝั่งนี้หนู
ปี้น้อยว่าบ่ใค่ล่าแล้ว สงสารมันน่ะ
ปอม
บ่กิ๋นแล้วไอ้นี่
พอโตที่นั่น พอมันไก่เนี่ย
ไหน กำลังเนาะ ว่าฮะ
มันรู้สึกเนี่ยฮะ ตัดหัวกวาง
เออ หัวเบา
เบา
ดูไหม
ดูไฟ
ทีหลังปี้โอต้องฆ่ามาหื้อเปิ้นเลย เพราะว่า เนี่ย
กูยากคนเดียว เขากูฟังบรรยากาศนะ ถ้าบ้านกูยาหลอกคนน่ะ
เพราะสภาพเหมือนกับพวกคนอื่นเนี่ย
เอาห่อนึ่งบ่
เออ
ห่อนึ่งถ้าจะล้ำอยู่บ่
ห่อนึ่ง
ตัวที่เหลือเนี่ย
กูไปได้ เอ้ย เดี๋ยวตอนแล้วเรื่องเนี้ยมันจะ กูว่ากูจะเอาบ่อสูงๆ กูจะเลี้ยงมันน่ะ เดี๋ยวถ้าได้ตัวใหม่กัน
ถังนั้นไปอยู่ของ
ฮะ
น่ะของพี่จุ่มเขาก็
ต่อใหญ่นะ ใหญ่เขา
ต่อใหญ่กะ
เออ ต่อสูงใหญ่แน่
นั่นถ้าจะได้อยู่
เออ กูจะเอาน้ำออกแล้วก็
ต้องเอาไม้เอาอย่างออกอะ
แล้วก็จะแป๋งให้มันอยู่ข้างหน้า
คุณว่าจะเอามาใส่จริงเลี้ยงป๋า
ว่าไปเลย มันมาใส่เลย
เฮาจะมีโครงการเลี้ยงหนูแหมกะ
เออ เดี๋ยวจะหาหนูมาเลี้ยง พ่อพันธุ์หนู
เออ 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 ดีอยู่
เพราะหนูมันออกเดือนไหนหลายครั้งอยู่
ขุดมันหื้อมันติ๊กๆ
เออ จะได้สั้น พูดกับช่างน้อย
อันนี้ช่างน้อยกับช่างน้อยปะกั๋นเลย
อันน้อยดำกับน้อยแดง <laughs> น้อยดำแต่แห้งแตกแยกมัน ไฟบ่ไม้ก็ยังมาได้ครับ ช่างคน นั่นช่างเล็กเลยนั่นน่ะ มีงานติดต่อได้เลย ราคาถูกเนาะ ถูกมากๆ เลย ชุดนี้นะ ตารางเมตรละ 120 ถูกเหรอ การติดต่อ 20 บาทหน่อย
ไม่กินน้ำดิ
กูเล่นได้ช่างมาต้องหมดอะ 120
กินน้ำ กินน้ำ
เดี๋ยวติดต่อเฮ้ย ฮะ
ไม่ได้แตะเว้ย ตอนนี้ยังไม่ได้แตะ
ตากล้องที่ข้าง อันนี้ไม้พวกนี้เหนือ ช่างตัดต่อของคนกันนะ รับดึงอยู่บ้านน่ะ ห้องกับลูก โอเค ขึ้นมาเลย นี่เป็นช่างเล็กเนี่ย มีงานเหล็กอะครับ งานอย่างครับ หมดละ ถ้าทุกอย่าง เดี๋ยวคือเบอร์โทรไว้
หนุ่มเบิก
เออ เบอร์เน็ตหมดละ แต่บ้านถึงหลังอะ งานไก่ไปก่อน งานไก่ไปก่อน
ไป
ไปอะ
ไป เอาแถวๆ บ้านเฮา วิถีชีวิตบ้านเฮาบ่
เนาะ เอาบ้านเฮาปอ งานไก่ช่างคนห่างเมียบ่ได้ครับ
ช่วงนี้หนาวอะ
ช่วงนี้มันหนาว ไปไก๋บ่ได้
ขาดความอบอุ่นบ่ได้
ขาดความอบอุ่น ไปไก๋บ่ได้ นิสัยถ้าบ่ค่อยตอนใดละก็ไม่ยิงนะ ถึงไปไก๋บ่ได้ เมียมันมือไป เออ อันนี้ช่างเล็ก เปิ้นฮับทำฟังคุณละครับ
บ่ได้ จับไม่ใส่นี่นะ
นี่ของเอาปูน อันนี้เปิ้นว่าง เปิ้นงานสบาย ช่างเล็กอะ ไฟฟ้ามาใหญ่บ่ได้ ของเขาเนี่ย บอกว่าไฟแช็กแต้มก็ได้ นี่มันใจ้ซีแพ็คมาบ่ได้ รถมันเข้าบ่ได้ มันแตกเลย ถนนเขาจะแตก เลยต้องมาส่งมือ อยากหน่อย น้ำหน่อยบอก
มันโล่งนะ
มันแบบชื้นด้วยเนาะ
น้ำตีไหนวะน้ำนี่
มันแบบชื้น มันแสนหน่อย ไม่ใช่ไหน กินไม่วะน่ะ งานใหญ่ก็ครับหนึ่งงานน้อยก็ครับ
เดี๋ยวมันทะลุไปปุ่นมาแล้ว
เราก็จะตัด
มาที่มึงบังนี่ก็จะไฟอ่ะ
ไหน
นี่ ก็เพิ่งนี่
ว่าเรื่อง
ฮะ
เจ้าก็สลบมันก็เป็น ต้นไผ่มันเนี่ย
เดี๋ยวจะตัดต่อนี่ไง ตัดต่อนี่ครับ ปูนได้ประมาณ3-4 ลูกแล้วก็ มีเดี๋ยวก็เที่ยวว่าเนี่ย ก็บอกเงินเพื่อขอแดมาแล้วกัน
รับใจเยอะ
ตักใส่ลูกเข็นเลย
แล้วก็ คน นี่เขามากับว่า พวกนี้อันหรอ ว่า ฮะ
ไปหางานปูนมาเนอร์น่ะ
ช่างฟังพูดไฟหมาขออนุญาตได้ ช่างมันพระ ขอบได้ครับทำปืน นี่เต็มพูดมาเลยอ่ะ นี่เปลี่ยนโฉมจาก นายพราน มาเป็นช่าง ไฟมันจะนับเหมือนกัน ของเราจะไปทุกอย่างเนาะ โอ้ย ไหน หลอดไฟอะ ไฟฟ้าเขาถ้าจะไปเกี่ยวกับเสาอย่างนั้นนะสักอย่างนะ กูว่านะ ดับหมดที่ไหน
เป็นรถสวนทางเลยนะ แล้วช่วยมันเปลี่ยนเนาะ
เออ แต่จริงๆ เปลี่ยน เอาเอียงน้อยๆ ก็ได้นะ กันก็ได้ก็ว่าเนาะ ไม่ เออ พักกันก็ได้ก็ว่าเนาะ น้ำจะได้ลงดีเนาะ เดี๋ยว เอ้ย ก็ได้มันบางก็บางไป เออ แล้วก็เดี๋ยว ก็มีถุงมือ เอาลิงมาตั้งแต่ถูก เอาลิงไปใส่ตีนว่า มีลมเว้ย เว้ย ลงไปพุ่นเลยบ่ สายนี่มันแจ้งเลยกะ
ไหน
นี่สายดินนี่เปิ้นว่า โทรศัพท์บ้านตัดขว้างเลยบ่
บ่ฮู้ ตัดไป
ฮะ แต่ว่าเปิ้นว่าบ่แจ้งแล้วนะ
ได้ตัดทีหลัง
มันเป็นสามเหลี่ยมนะ นี่แบบมันสลบจริง เดี๋ยวก็ คลิปนี้มีตี้แหละ คลิปทำงานน้อยๆ ถ้าใผมีงานก็ติดต่อผ่าน เดี๋ยวเบอร์โทรอยู่ใต้คลิปนะ ราคากันเองครับ อันนี้ผมกับช่างน้อยจะขอตั๋วเทนี่มันเสร็จก่อนวันนี้ จะได้ก็ขอเป็นกำลังใจ
เผาไปก่อนโบกแล้วครับ
<laughs> จะเผาไปก่อนโบก ช่างน้อยจะเผาไปก่อนโบกแล้ว ขอเป็นกำลังใจ คนทำคลิปใหม่เนาะ แล้วก็ ช่วยกดไลค์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ กำลังใจผมโอ๋น้อย channel ด้วยครับ บาย บ๊ายบาย บายน้อย
บาย